โอ้ย
เอาจอกมาแล้วลูก
ว้าวลูกพี่บ้าอันนี้
เอาจอกมา
เนี่ยก็
จอกบ่มันคือเข้มๆนั่นน่ะปลาแดกให้ได้ใช่น่ะ
ไม่ใช่อะไร
มาพี่น้องตำกล้วยตานีค่ะ
เอาน้ำตาลใส่บ่ เอาน้ำตาล
ฮือฮะนะ
น้ำลายแตก
เสื้อกระซีมติซีมติ
กินอยู่บ้าง
มันออกเข้มๆ
ใส่เด็ก
มันผสมซ้ำ
ท่านสมกับหวานหน่อยหนึ่ง
อืม
น้ำตาลบอกมันคามเปื่อยเลย
เฮ้ยแม่ดูเอาขาลงดู
ในมันแก่แล้วนี่
มันมาคามบ่เปื่อยมอน
สบายดีทุกคน จุ่มแซวแมวโพงนี่แหละพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
เป็นเจียวแมวโพง
มีแม่โพมีแต่กระเทย
กระเทยโพง
ท่านท่านสดหมองมาข้ามมาค่ะ
อ่ะอีดำตามบหลอนบ่สะ
บ่หมายถึงบีเอาบีมาค่ะ
มี
นั่น
มีแมวสองโตว
มันนั่นเรียกหมา
เว้อมาเด้อ
มาเด้อเฮ้ย
สั่งอยู่พวก
น้ำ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 นำ
สั่งดิ นะกิน้ข้าวเมื่อพี่น้องกล้องไป
นอนตาแตกกระแตกเด้อนี่
บทช้างไปมาทำว่ะ
แขนได้เฮ้ย
น้ำนอนเดือนเหรอ
เทน้ำทางหลัง
แขน มันคือแขนแล้วนี่วะ
อีเมซอนเพราะว่าเขาโทรเอาผาเมื่อเทะหายเทะหน้าซะ
กินขาเรา
กินถาเรา
อืมกินสิกินถากันก็ถากินเด้อแม่เอ้ย
แม่แม่คิวอีกแม่คิวบักเก่งแม่
มาเด้อค่ะพี่น้อง
คืดได้นะได้ก็คืดเว้าอันนี้ก็ได้
โอ้ยมุมได้กับมึงอยู่สิ
โอ้ยมันเย็นแล้ว
อยากไปหาแม่แคทค่ะว่าสบายดีพี่น้องไผจะไปส่งให้ก็ไปแน่
อืมเฮ้ย มีอันเนี้ยก็หมดแดงด้วยนะเฮ้ยเนาะ
ค่ะ
สวัสดีพี่น้องเบิ้งลูก
เอ้ย
น้ำอ้อบังหาน้ำมันจะพี่แม่เอาให้พี่ มันอยู่ทางหลังพี่
อันสดถือมาข้ามสมพอละเฮ้ย
โอ้ ย ลูกอีหน้าเว้ย
เกือบแม่นบริสแตก
โอ้นี่ความชนะป้าป้าโน่น
อืม
พอดีป้ามากระสวงนอนว่ะ
ป้ากูบอกเห็นอะไรกูเห็นกับว่าท่านเด็กผัวอยู่
เอาไปแดกนะใส่มันคือเหม็นๆ
นี่สิฮะ
อืม
แต่นั่นกระปุกเฮ้ยประเดกมันระเบิด
ปุ๊บได้อะ เบิร์ดนะได้
มันประเดกน้อยเดียวกูก็ใส่นี่
มันหอมผสมมาเสียแล้วจ้ะ
คงจะพูดอะไรยาย
ว่า
ไอ้บอนุ่ม
ทำไมก็ได้แก่
มากูเห็นสุมนาตามันเห็นสุมแต่ดำค่ะวะ
อืม
แม่ทำฉันดิ
ยาย
มันเค็ม
มันจัด
เดี๋ยวจะจะยี่บางทีอยู่แล้ว
ทุกคน
อ๋อบ่เห็น
แม่ยังหิวเลย
อ๋อทำแม่แม่มองอ๋ออ๋ออ๋อ
แม่แม่ควาตัว อยู่นี่ขยับขา
เฮ้ยโทรศัพท์ร้านตุกจ้ะ
อินดูด
กูโสน้ำลายนี่ดิ
จักเวียดมาตะกี้นี่กับบ่แลกมันละ
สบายดีพี่น้อง
อืม
เอาอีกแล้ว
ผมก็ว่าอยู่
ร้านนี่ เงินมันสอค่ะ
ซ้ำบายดีเลยค่ะ
มา
คัน
คือมากินข้าวแม่ลูกนี่กินอยู่เทิงบ่
นี่เจ้า
คันแต่ห้องก็อีแม่เอ้ยอีแม่เอ้ยคันแต่อยาก
อ่อนไปย่อย
อ้ายข้ามน้อยปวดบ่
มาเบิ่งในที่พี่พี่พี่
อืมสวยดีนะบริเซเนาะ
นี่นะคุณตำเลยตำแต่ตัวชุดๆมันโหลดเลย
อื
บ่ได้บ่ได้เอาออกเองบ่ได้เอาออกแต่ตู้เย็นได้เองเอาตัวเองแกะใหม่ๆ
ม เออมัน
มักแตงมักร้านหนึ่งในคันนะบอลลงมากิน
แขนเนาะอันนี้ที่เนาะ
ยาย
อืม
ยายประแดกมันคือกลางลายแท้
ปลูกฟ้าสีเหลืองบ่
ร้อยมึงมาแล้วลงมาเด้อร้อยมึงแตงน่ะ
แค่น่ะอืมผาด
อืม
แต่ยังว่ามันพามมันบ่สมมะขามบ่พอมันตามกฎเท่านี้มันต้องสมหวานแนวมัน
หืมน้ำตาลก็เป็นบ่วง
อืมอย่างมะขามจะหัวสม
ตัดออกบ่อนมันไปยัง
พายพาย
อืมเออ
พี่น่ะก้อนหนึ่งโชมะขาม
ตอนยังออกนะ
ต้นขามอืมต้นม่วงว่าที่ขึ้นมือนะ
อืมจะได้
มันกำลังจะเป็นดอก
ว่ามันเป็นดอกกินหมาซะก่อนนะ
เมื่อใดได้เนาะสิจับปีอีเนาะเทียงเจแสดงให้เนาะ
เอามาละที่มาแจ้งตามกล้วยกันนี่
แต่มาแจ้งยังนะยังไม่อยู่แจ้ง
อืมเอาไปถิ่มพูด
หายแล้วไปถึงน้องพุ่น
โอ้ถิ่มแล้วหมดอีตวนตัดให้เป็นต้นเมื่อวานเลยนะ
อืม
มันเอาหายสามวี มันก็
เมื่อคืนนี้เห็นนางในนางบ่ได้มา
จงไว้สามวีบ่เลยเอ๊ะเอ๊ะมาก็มาบ่บุญบ่รอ
กล้วย บ่กล้วยไป
บ่ลอมพู
สุดท้ายแล้วก็
ว่าต้องหยำกับมะขามนำเฮ้ย
อืม
มันจังโอ้อืมมันจะเสียหนักนะหยำกับมะขามนำนี่ อืมอืม
เออบ่ผ่าบ่
หยำก็ตอนมะขามนำ
อีแม่นี่คันบอกมากินระวังโลดอีแม่นี่
อืม
คือหยัง
ตอนหำเรา ตอนหำอีแม่
มาตัวให้ตำบอย
มาตัวให้ตำละเมื่อนี่
เขาสูน้ำเขาเมื่อไว
โอ้ย
ๆสาวโสดบ่อยแม่เลิกกับผัวน่ะบ่ได้
ได้ได้
เอาสาวได้แล้วว่ะ
ได้
ว่าคนนี้แม่เพิ่นเนาะ
โอ้ย
เจ๊ผู้อยากกินน้ำก็ได้ว่าให้เจ๊อดเอาซะก่อน
นางบ่ได้โสดบ่ได้สาวได้
ยังซาลาซี่อิ่มล่ะ
นั่นนั่นไหนไหน
โอ้ยก็บ่ได้ซีปานใด
เราซี่อิ่มแล้วแล้วเราบ่โสดบ่สาว
นายก็มีแต่ผัวเราซี
บ่อีแม่ผัวอีแม่น่ะเมื่อสิบ่
ไปอยู่นำกันแหละ
ผัวก็คือนอนเทิงแม่ก็เมื่อนอนเฮือน
อืม
สั่งโลหนึ่งบอยแมงซอน
เขาชิมาส่งเธอตอนไหน
ตอนเช้า
เข้าใจ
เอาเรามาโรงเรียนเลย
ส่งแล้วอืม
เช้านี้ไร
อืมส่งไหนนี่
อือ
ผัวแล้วจ้ะเฮ้ย
ยัง
ปามายุบอันนี้ไปเฮ้ย
ตอนนี้จ้ะ
ถ้าเขาอีกแล้วมันก็ตายปะ
เอาใส่ถุงมากระตายเลย
แค่น่ะมันจะตายในทง
แต่งงานก็ตายเลยยายเนี่ยพาเลยของ
ใส่ถุงมากระตาย
เปิดชุดยันบ่ถ้าตู้บ่ดังมันสิมาอยู่บ่เลย
มาอยู่
ซื้อไปยังน่ะเฮ็ดอะไรบ่มาดูเอ้ย
จะเปิดเอากันนะอะไพ่สิไปนั่งดูเก็บขนาดนั้นเนาะ
อีบะ
มาเถอะละหน่อย
อื้อ
อื
มาเทอละตู้สองตู้
ม
เอ้าเรานี่เก็บเราเก็บน่ะจนฮอดตีสองมาดูดำ
ทำไปนะประมาณสานาทีสามสิบนาที
เออ
อืม
มึงกูสิชวนอามึงลงมาแรง
บ่มันเนาะบ่ห้องอีนะบ่ห้องมันซอนห้อง
อืม
เออ มันก็ห้องเขาไปเปิดใน YouTube กัน
นี่ไปพังนั่นนี่เด้ในห้องน้ำบ่เฮ็ดลงมานี่ควยแมง
อืม
หากกลางคืนนะเฮ้ย
ซ่อนแหละอันนั้นน่ะ
อืม
มักบินมาเท่าใดกลางคืนน่ะ
อือมันว่าควยแมงซ่อนเข้ามาจังมันห้องมันว่ะ
อืม
คอยสิลงไปลองมึงจะนอนก่อน
อืมไปลองเลยเอ้ย
เปิดไพ่น้ำมาอีกหน่อย
ข้าวเที่ยงบ้านกิน
เออกับไฟโค้ง
ตั้งไว้หมองห้าเปิดนะโลด
ตั้งไว้ก็ได้ทางนี้น้ำมัน
มีไพ่อ่อยอเมซอนแห่งแห่งมากเลย
ไฟสีม่วงยาย
อะไรที่เมือง
อืม
อืม
ไฟสีม่วง
แห่งมาก
เอาบ่มีไฟสีม่วงจะไปหาซื้อใส่ไฟสีม่วงใช่
เป็นแม่คือปลาหมักแตงมากิน
เทียบแต่แค่โอ้ย พี่น้องเอ้ย
กินอันตำกล้วยกากินโหลนๆบ่มีหยังอยู่
เอื้อยก็ เอื้อยก็บ่สดบ่เสร็จ
อือมันมีผักยุบ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรหยุบเลย
พักบัวบริเก็บลงมาตรงไหนก็ยังเอาผักบัวมาอยู่
อ่ะผักบัวหยุบก็ได้ได้
น่ะอยู่นะบ่เก็บลงมาอีใหญ่
นายมันก็เพราะนายมันอะนะมันกินยาก
อืม
เอาแล่น้องสาวล่ะให้กันตำหรือช่วยตื้ออยู่บ่
อืม
มึง
ไม่เยอะ
มานะแม่เฮ้ยเว้ย
เอาลูกนอนเอาลูกนอนกับทั้งผัวทั้งเมียผมว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็ไม่ใช่มันหมอแห้งเลยนะสาวเนาะ
ผ่านแห้งเลย
ถ้ามีอีกผู้ซองหนึ่งกูยัน
หมุนแขนนะ
มูนแคนซองแคนยังบ่ได้กินข้าวอยู่
อืม
มีผู้หนึ่งยังมูนแคนหนึ่ง
กลางคืนนะหัวมันงมหาแขนโลดค่ะ
อืมนมหาแคนเลยหรือว่ากลางคืนยังกลางเว้นกับมูลแคน
มันนี่ละสี่ห้าม
อ่า
เพาะเป็นคือยังนี่
อันเข้าไปตีกับพ่อนะเออ
อืม นี่นี่จะพาหามเอา
อืม อืม
ยังกับตรงนี้
เที่ยวแต่ไปแหละแลนไปลักเอาขนมกันแล้วชูเอ่ยกิน
อืม
อืม
คันเอ่ยเอาหมูมากเอาไปให้ผู้คน
อืม
คันอันคันด่าปัดอันแม่อ่อนพาด่า
ใหญ่ในพระดา
ในช้อนฮีในช้อนฮีในช้อนฮีเที่ยว
กด
นั่งเบิ่งกันบานเลยถาคุณแม่
แล้วคือสิบมาดอกคันบ่ข้ามบ่ลาอาบน้ำกินข้าวแล้วบ่เลยสิลงมาคิดว่า
อ๋อ
ยายซอนนั้น
เข้ายัง เข้ายัง
นี่เราจะ
ยายซอนนั้น
เข้ายัง
อืม
ขอยังเลยขอแรง
เอาน้ำใส่ไป
อืม
เอามาสั่งว่าแต่สู้บ้าน
โบโบโบ
เมียซ้อนไปเลยบ้านบ่บ่มีผัวแล้วเป็นอิสระ อืม
ก็แน่นี่ก็ได้มาไม่กลัว
ผู้หน้ากล้วยก็ยังเป็นซองหวีผู้บ่มีผัวแล้วเป็นอิสระเนาะอีแม่นี่เนาะว่าจำนี้พี่น้องพบกันคลิปหน้า.